สวัสดีครับ ฮัลโหล
เก็บโทรศัพท์เขาได้เอาไปคืนเขานะครับ ไม่ใช่เอาของคนอื่นมาแบบนี้นะ
เออ ไม่พี่
ติดคุกนะครับ จะบอกให้นะ
พี่รู้แล้วครับพี่ฟังนะโทรศัพท์มันวางอยู่ครับ
เนาะ นะ เนี่ยคำพูดเมื่อกี้เนี่ยน้องรู้ไหมน้องสำนึกบ้างไหม
พี่ฟังก่อน
นะ กว่าพี่จะผ่อนมาได้เนี่ย พี่ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วน้องมาขโมยแบบเนี้ย
พี่ฟังผมก่อนครับ
พี่ไม่โอเคอ่ะพี่ไม่โอเคเลยนะ
พี่ฟังก่อนพี่
นิสัยเสียนะนิสัยเสียมากเอาไปใช้ที่บ้านนิสัยอย่างเงี้ยนะ
ฟังก่อนครับ
ไม่มีสามัญสำนึกของความเป็นคน หมามันยังดูดีมากกว่าน้องอีกนะ
ฟังพี่ ฟังนะ
แล้วมันใช่ของคุณไหมเนี่ยเอาของเขาไปเนี่ยทุเรศว่ะ
ฟังดิพี่
นะ
เอ้ย
มีเงินก็ซื้อเอา ไม่ใช่มาขโมยของ นะ
ฟังถอย
อายบ้างไหมอายคนอื่นบ้างไหมไม่มีแดกใช่ไหม
กูบอกให้มึงฟังกูก่อนไง
ลองใส่แดกน้ำพริกพระบิดาใช่ไหม
มึงฟังกูแป๊บหนึ่งนี่
ความคิดความอ่านเลยเป็นแบบเนี้ยเป็นคนขี้ขโมยนะ
กูรู้แล้วฟังกูก่อนเฮ้ย
นะ
ให้กูพูดบ้าง กูบอกว่าเจ้าของโทรศัพท์ไม่รู้อยู่ที่ไหนนึกว่าเจ้าของเขาโทรมาโทรศัพท์เขาอยู่หลังตึกเนี่ยให้เขามาเอาหลังพ่อโถย
เอาล่ะครับโอ้ย <laughs> คนดีมากเลยนะครับ ตอนนี้โอ้โห คนดีสีกทมจริงๆนะครับ
ต่อไป
สุดยอด
ฝากกดติดตามคนใช้เสียงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ